สวัสดีค่ะวันนี้ทิพพามาดู ที่ดินนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 5 ไร่ 1 งาน 62 ตารางวานะคะ เนื้อที่ถูกจัดเป็นที่นาสัดส่วนหนึ่งนะคะ โดยประมาณ 2 ไร่นะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมด้านหน้าติด คอนกรีตนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต หน้ากว้างโดยประมาณ 78 เมตรนะคะ ลึกลงไป 128 เมตรนะคะ ลักษณะแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมป้านๆนะคะ อยู่ในเขตตำบลห้วยกดพัฒนา อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาทนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ส่วนหนึ่งทำนาโดยประมาณ 2 ไร่นะคะ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะ และส่วนหนึ่งเป็นที่ปลูกบ้านแล้วก็ทำสวนไว้นะคะ ด้านซ้ายมือของแปลงที่ดินมีคลองสาธารณะนะคะ โอบล้อมด้วยคลองและสาธารณะล้อมรอบนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านหน้าที่แปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้สวยมากนะคะ เป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าป้านๆแต่โอบล้อมไปด้วย สาธารณะล้อมรอบแล้วก็มีคลองชลประทานระบบน้ำดีบ้างนะคะ ส่วนด้านหน้านี้ทำนาไว้โดยประมาณ 2 ไร่ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านมีพร้อมนะคะ ติดกับหน้าแปลงที่ดินก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยว แต่ทีนี้คือความไม่ชัดเจนเพราะต้นไม้เยอะนะคะ แปลงนี้ขายไร่ละ 350,000 ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ส่วนหนึ่งเป็นที่สวนนะคะ อีกส่วนหนึ่งเป็นที่ทำนา และด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตแล้วมีคลองน้ำชลประทานนะคะ ค่ะทิพย์ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับช่องรุ่งทิพย์ บุญธรรมบ้านและที่ดินด้วยนะคะ เนื้อที่ 5 ไร่ 1 งาน 62 ตารางวานะคะ อยู่ในเขต ตำบลห้วยกดพัฒนา อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาทนะคะ